ดูดวงชาวราศีพิจิก ยักษ์ร้องโห ใจดำเขายังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย ในโชคชะตานี้เป็นคนดีมีจิตใจโอบอ้อมอารี ชาวราศีพิจิกเป็นคนดี ครับผมมีเงินมีทองมีบุญกุศลวาสนาเป็นเรื่องปกติทำไมต้องไปอิจฉาด้วยล่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา แต่ว่านับในลักษณะเป็นคนจริงใจเกินเบอร์ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาชาวราศีพิจิกต้องระวังกับคนประเภทนี้นะผมมันไม่มีเรื่องกับเขาหรอก แต่มันจะหาเรื่อง นะมันคืออะไรครับความสะใจมั้ง นะฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Moon จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักหนุ่มหลง พากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้มองการไกลมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปู่ฤาษีสองแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ให้ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก จะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคนที่บอกกล่าวเล่าสิบจะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้จะเปิดได้รับเงินล้านรับการตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยการมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่าไปกลัวสิครับ ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนายักษ์ยังร้องโหโอ้โหขนาดผู้มีบุญยังโดนขนาดนี้ แล้วถ้าชาวราศีคนไหนที่ไม่มีบุญนะจะโดนขนาดไหน จะเหยียบย่ำตกต่ำให้จมดินนะผมเอาให้เต็มพระสุธาเลยหรือยังไง นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค The Star ส่องแสงมนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจะเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมันมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ระบบสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาพระราชาแห่งถ้วยจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าก็เข้ามาสิครับ นะผมไอ้พวกใจดำใจดำอำมหิต นะผม นะครับสิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังชาวราศีพิจิก ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงแต่จะกลัวมากได้หรือไม่ไม่ได้ ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังก็เข้ามาสิครับ นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับหมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวพิจิกจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการวิจัยการสืบสวน หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบคุณจะสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากความเข้มแข็ง และความมุ่งมั่นของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ควรระมัดระวังในการสื่อสาร และพยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอโครงการใหม่ๆ หรือริเริ่มไอเดียสร้างสรรค์ ในที่ทำงานคุณจะมีความคิดที่แหลมคม และสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการเงิน หรือการให้คำปรึกษาคุณจะมีไหวพริบและความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้อำนาจ หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปเพราะอาจส่งผลเสียในระยะยาว ได้ควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสจากที่ทำงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินที่รอคอยมานาน การลงทุนในช่วงนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังแม้ว่าจะมีโอกาสทำกำไรได้ดีแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และไม่ควรลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เกินไปการกระจายความเสี่ยง จะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของการใช้จ่ายควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้คุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวพิจิกที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการเงิน หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษคุณอาจพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาสนใจสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลดีในช่วงนี้คุณควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณในรูปแบบที่แปลกใหม่ และน่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมค่าใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้การวางแผนการเงิน และการจัดการสินค้าคงคลังอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ คุณควรเปิดใจรับฟังข้อเสนอหรือไอเดียจากพันธมิตรทางธุรกิจเพราะอาจนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีพลังและโอกาสสำหรับชาวราศีพิจิก ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายคุณจะมีความมั่นใจและพลังในการทำสิ่งต่างๆสูงแต่ก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น การใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และไหวพริบของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้อย่าลืมที่จะใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญและพยายามรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ท้ายที่สุดการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์ จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันคุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นผ่านการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผยและจริงใจ ในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมบรรยากาศแห่งความรักและความโรแมนติกให้กับคู่ของคุณคุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ครองมากขึ้น ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการทำอาหารมื้อพิเศษด้วยกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีสิงห์ อาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียงหรือการเข้าใจผิดกับคู่ครองได้ ดังนั้นควรระมัดระวังในการสื่อสาร และพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีหากมีปัญหาเกิดขึ้นให้พยายามพูดคุยกันอย่างใจเย็นและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์จะกลับทิศทางตรงส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความมั่นคง และแน่นแฟ้นมากขึ้นคุณและคู่ครองอาจได้มีโอกาสทำ กิจกรรมร่วมกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกันหรือการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคู่เช่นการย้ายบ้านหรือการวางแผนมีบุตร ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวพิจิกที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเสริมเสน่ห์ และความมั่นใจให้คุณอย่างมากทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจผ่านกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรก หรือแม้แต่ในที่ทำงานโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่มีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด หรือเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีสิงห์ อาจทำให้คุณรู้สึกใจร้อน หรือกระตือรือร้นเกินไปในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดหรือเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตัวเองมีแรงดึงดูดกับคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากคุณหรือมาจากพื้นเพที่ต่างกัน ซึ่งอาจนำมาซึ่งประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ในชีวิตเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้จากความแตกต่างแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความแตกต่างนั้นกลายเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนดาวพลูโตจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้คุณมีความเข้าใจตนเอง และความต้องการในความสัมพันธ์มากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และกำหนดเป้าหมาย ในชีวิตรักคุณอาจพบว่าตัวเอง พร้อมที่จะเปิดใจรับความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีพิจิกไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรัก สำหรับคนมีคู่ให้ใช้เวลานี้ในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันกับคู่ครองอย่าลืมแสดงความรัก และความห่วงใยต่อกันแม้จะเจอความท้าทายบ้างแต่การเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหาร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น สำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆ แต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการรักษาสมดุลระหว่างการเปิดใจรับสิ่งใหม่ และการรักษาความเป็นตัวของตัวเองจะช่วยให้คุณพบกับความสุข และความสำเร็จในความรักตลอดเดือนนี้เชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับพลังงานแห่งความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ